ผม Toze Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ชื่อว่ากลันตันครับ ชื่อดันไปผมเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับรัฐรัฐหนึ่งในประเทศมาเลเซียกันเลยทีเดียวนะครับกลันตันก็อยู่ในเขตสวนหลวงนะครับตอนนี้ นะครับกรุงเทพมหานครโหแสงสว่างมากเลยนะครับ อยู่บนสถานีรถไฟฟ้า นะครับ ก็ ย้อน ย้อนไปอีกนิดนึงนี่ก็จะเป็นสถานีหัวหมากนะ นะครับ รถผ่านอันนี้อยู่ตรงถนน อ่าศรีนครินทร์นะครับ ก็อดใจรออีกนิดเดียวครับ นั่งจากสำโรงมาแป๊บเดียวก็จะถึง อ่าหัวหมากแล้วนะครับ โอ้โห ข้างหลัง ไม่ต้องผมไม่ต้องบอกว่าแดดแรงขนาดไหนครับแสงอาทิตย์จ้าขนาดไหนก็ดูเอาแล้วกัน นะครับยังไงก็ถ้ามีเวลาก็ลอง มาใช้บริการกันดูนะครับสำหรับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับผม Yellow Line นะครับ โหรับรองว่าสนุกแน่นอนรถ รางเบาแบบโมโนเรลนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง พร้อมเปิดหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออก
กำลังจะขึ้น รอบสุดท้ายครับอีกสถานีเดียวถึงหัวหมากเลย
ขอบคุณค่ะ Attention,
นะครับ
please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you.
นี่ครับ กาลันตันครับกาลันตัน อ่า อยู่เขตสวนหลวงนะครับอย่างที่บอกไปแล้ว นะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่แถวถนนศรีนครินทร์ไม่ว่าจะเป็นเขตสวนหลวงเขตประเวศเขตบางนาหรือว่าใกล้ๆอย่างเขตพระโขนงรวมถึงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับรับรองว่าคุณ มีทางเลือกแล้วครับคือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ